มาผมวันนี้มีฟูลฝรั่งเศสยิงไกลลั่นๆนะครับ19ล้านล้านมาดูกันนะผมว่าเป็นยังไง มาครับวันนี้ก็มีฟูลฝรั่งเศส19ล้านล้านนะครับผม มาดูกันว่ามีตัวอะไรบ้างนะครับมาดูที่ตัวแรก striker ของเราก็เป็นปาแปง JNM นะครับราคาก็ เกือบ4ล้านล้านนะครับผม นะครับมาดู speed ต้นความเร็วก็137 139นะครับอันนี้อัพแล้วนะมีอัพทองได้อีกเป็น140เลยนะครับผมมีจบสกอร์พลังยิงก็144นะครับยิงไกล135นะยิงตำแหน่งกับบอลเล่ก็143นะครับผม ก็มียิงโค้ง134นะครับเลี้ยงบอลคุมบอลก็132 136นะครับมีคล่องตัว139เลยนะครับ นิสัยที่มีก็มี speed dribbler นะครับมี power header ครับโหม่งบอลมียิงไซก้อยนะครับประมาณนี้เลย ต่อไปก็ มาดูปีกซ้ายของเราก็เป็นฟองริเบอรี่นะครับผม JNM เหมือนกันราคาก็อุ้ยจะ6ล้านล้านแล้วนะครับ ซื้อมาตอน4ล้านนะครับนิสัยก็มี speed dribbler นะครับ สร้างโอกาสให้เพื่อนแล้วก็มี tactical dribbler นะครับผม นี่ มาดู speed ต้นความเร็วก็141 146เลยนะครับผมอันนี้ก็อัพไปแล้ว จบสกอร์130นะครับพลังยิง136นะยิงไกล136เหมือนกันนะครับผม ยิงตำแหน่ง134เลยนะ นี่ครับส่งสั้นอ่านเกมเปิดบอลก็แดงนะครับลั่นๆเลยโหอันนี้ก็ยิงโค้งเลี้ยงบอลคุมบอลคล่องตัวสมดุลก็ทองยาวๆเลยนะครับ ลั่นๆนะครับฟองดิเบอรี่ถนัด2เท้าด้วย ไปก็มาดูปีกขวาเราก็เป็นอองตวงกิสมันนะครับผมก็เป็น PHG นะราคาก็1.6 ล้านนะครับผม นี่ก็เป็น ความเร็ว speed ต้นก็138 140นะครับจบสกอร์พลังยิงก็136 104 134นะครับยิงไกล136นะครับยิงตำแหน่ง139บอลเล่132นะ มี เปิดบอลส่งไกลฟรีคิกนะครับก็แดงๆนะครับยาวๆลงมาถึง คุมบอลเลยนะคล่องตัว140 140เลยนะครับก็จะเป็น ถนัดเท้าซ้ายซ้าย5ขวา2นะครับโอเคต่อไปก็มาดู CAM ของเราก็เป็นกลางรุกของเราก็เป็นซีรินซีดาน GRU ครับบวก5นะก็อยู่ราคาก็อยู่1.8 ล้านนะครับเกือบ2ล้านล้านนะครับอันนี้ก็เอาไปอัพเพิ่มได้นะให้มันวิ่งแดงก็ได้นะครับความเร็วก็129นะครับ speed ต้น133นะจบสกอร์121ครับพลังยิงก็136ยิงไกลก็136นะครับผม ครับยิงตำแหน่งบอลเล่ก็131 132นะครับ นี่ครับส่งสั้นอ่านเกมเปิดบอลก็ดีเลยนะส่งไกลก็พอใช้ได้นะครับยิงโค้ง136นะครับเลี้ยงบอล139 <coughs> ควบคุมบอลก็137นะครับคล่องตัวก็134นะประมาณนี้เลย ซีดานของเรานะครับต่อไปก็มาดูโคเน่ครับก็เป็นบวก8นะครับทั้ง2ตัวเลยก็เป็นโคเน่23 hard work นะครับแล้วก็เป็น24 P คาซี่นะครับผมมายืน stat CDM ได้นะครับ เอามาเล่น CDM ได้นะครับคาซี่ ถนัด2เท้าด้วยนะส่งบอลดีนะครับมาดู stat CDM ของเราก็เป็นแข็งแกร่งนะครับ stat โดยรวมก็ไม่ได้แย่เลยนะครับคาซี่เอามาเล่นอะไรเป็นเล่น CDM ได้ สบายเลยนะ ส่งไกลสั้นเข้าปะทะนี่ดีนะครับรูปร่างทั้งคู่ก็ ถือว่าพอเหมาะพอดีเลยนะ ต่อไปก็มาดูแบ็กซ้ายขวาของเราครับก็เป็นลิซาลาซู DC บวก8นะครับก็เป็นเกรนเดย์23 Hard Work นะครับผมราคาก็ล้านล้านนะครับแล้วก็อันนี้ก็200,000นะครับเอามาเล่นได้นะก็จะเปลี่ยนปีอัพปีก็บวก9ไม่ก็24 EP นะครับก็ประมาณล้านนิดๆนะครับของเกรนเดย์นะมาดู stat โดยรวม ความอึด speed ต้นความเร็วก็ สูสีกันเลยนะครับไม่แย่นะครับทั้งคู่ ดีเลยนะครับ ลิซาลาซูนี่อาจจะตัวเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ก็เล่นได้นะครับไม่ได้แย่เลยชนดีด้วยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับคู่ แบ็คสองข้างของเราต่อไปก็มาดูคู่เซนเตอร์ของเรานะครับก็เป็นดูแวนนะครับผมแล้วก็ บาซิเย่นะครับ UT ทั้งคู่นะครับบวก8ราคาก็ พอๆกันเลยนะครับไม่ห่างกันมากนะแล้วก็มาดู stat CB ของเราดีกว่าก็แดงๆนะครับลั่นๆเลยทั้ง2ตัวนะครับรูปร่างก็พอๆกันเลยนะครับ ดีครับดีครับถือว่าทั้งคู่ไม่แย่นะครับผม speed ต้นความเร็วของ ดูแวนนี่ค่อนข้างช้าไปนิดนึงนะครับอยากให้แบบว่าแดงกว่านี้ น่าจะดีกว่านะครับ โอเคประมาณนี้ครับต่อไปก็มาดูประตูครับเป็นบวก9นะครับ RTN ลีออนนะครับ stat ก็มีประมาณนี้เลยมาดู team color ของฟูลฝรั่งเศสชุดนี้ก็ overall บวก3เลี้ยงบอลบวก2นะครับแล้วก็ส่งสั้นบวก1นะครับ โอเค ใครที่อยากส่งทีมรีวิวทีมก็ทักแฟนเพจมาได้เหมือนเดิมนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับก่อนไปดูไฮไลท์ก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์นะครับผม โอเคครับไปดูไฮไลท์กันดีกว่า เอาละครับจังหวะนี้ซีดานแทงให้ปาแปงครับผม ยังไงจังหวะนี้ยังไง ล็อกกลับมาก่อนแล้ว อิลาซิโก้แล้วก็ส่งให้ซีดานยิงไปเลยครับผมเรียบร้อย ยานแทงให้ปาแปงครับจังหวะนี้ first touch ไปแล้ว ล็อกและโยกมาอย่างนี้จังหวะนี้ยังไงแล้วก็ โลแรงๆครับผมเรียบร้อยปาแปง ซีดาน ดึงแล้วปั่นเองครับเรียบร้อยสวยๆไปครับลูกนี้ ริเบอรี่ยังไงปั่น smooth เรียบร้อยโอ้โหคมจัด ครับผมเรียบร้อยยังไงครับจังหวะนี้ แต่อ้อมมาดึงกลับครับผมตอกไปทีนึงแล้วดึงอุ้ย ติดฮะอ้าวเรียบร้อยครับ กิ๊กมังกิ๊กกิ๊กมังยังงอยอ้ำหงม ผิวจัดริเบอรี่ ครับคิดมันหมุนไปหนึ่งทีครับแล้วโยกโยก กลับมาแล้วปั่นเองเรียบร้อยครับกิดมัน 4-1 โหแทงอย่างนี้ปลาแปงหวานเจี๊ยบมูเยล เรียบร้อยครับนิ่มๆไปครับลูกนี้ 5-1 เลยครับ ปึ๊บ ปั่น อยู่มืออย่างนี้เรียกอยู่มือเฮ้ย เรียบร้อยยิงอัดไปเลยปาแปง <laughs> โคตรแรง โอ้โห วิ่งเนี่ยปาแปงอย่างนี้ แล้วตอกเรียบร้อยครับผม เฮ้ย สวยอยู่ลิซาลาซูครับโคเน่จังหวะนี้ power shot ยิงติดครับแต่กิดมันเก็บได้แล้วยังไงเสาแรกเลยครับเรียบร้อย มาครับลิเบอรี่ ลิเบอรี่โยกไปโยกไปแล้วหักเสาแรกเรียบร้อยครับผม ปาแปงโยกโยก โยกแล้วตัดครับผมเรียบร้อยโอ้โห ผมจัด ปาแปงครับ ไปแล้วครับผม ดึงหลอกแล้วส่งให้ลิเบอรี่ลิเบอรี่ยังไงลิเบอรี่ตอกแล้วโลเลยครับผมเรียบร้อย เฮ้บ เฮ้บ สวย แล้วส่งให้ปาแปงไหลต่อเรียบร้อยครับอุ้ยซ้ำเรียบร้อยครับลิเบอรี่ ได้ซ้ำลูกนี้ไป คาซี่ฮะ ส่งให้ลิเบอรี่เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้ยิงอัดไปเลย โอ้โห เป็นทุ่งอย่างนี้เรียกเป็นทุ่งล็อกกลับมาแล้วเสาแรกเรียบร้อยครับ 4-0 เฮ้ย ดึง แล้วหักเลยครับลูกนี้ลิเบอรี่โอ้โห 5-1 ฮะ ดูแลนะครับไปครับปาแปงแทงให้ลิเบอรี่โอ้โห หลุดเป็นทุ่งโล่งโจ้งฮะยังจังหวะนี้ 6-1 หรือเปล่าเรียบร้อยครับผมตอกฝาโลง นะครับจังหวะนี้แทงให้ ซีดานส่งให้โคเน่มาลิเบอรี่ครับลิเบอรี่ยังไงลิเบอรี่ยังไงโอ้โหหลุดเป็นทุ่งฮะ แล้วเรียบร้อยครับ 7-1 ออกไหมน่าจะออก อุ้ยสวยซีดานส่งให้ลิเบอรี่ครับผมลิเบอรี่ดึงแล้วยิงหลอกไปอย่างทีครับ ปึ๊บหมุนกลับมาแล้วเรียบร้อยครับยังไงจังหวะนี้ปั่นเรียบร้อยโอ้โห กิดมันสวยครับ ดึงหลอกอุ้ยบอลลูตีนะโอ้โหฟาวเลย ขออนุญาตเลยนะครับกิดมันปั่นฟรีคิกคมมากนะครับผมจะบอกแค่นี้ โอ้ยเรียบร้อยครับคม กิดมันนะครับผมจังหวะนี้ดึง อุ้ยต่อเหอ <laughs> ต่อเหออยู่กับที่ แล้วเปิดเลยครับจังหวะนี้โคเน่โขกเรียบร้อยโอ้โห 3-1 ครับ ไม่ทันแล้วยังไง ลิซาลาซูเรียบร้อยครับตัดได้จังหวะนี้ยังไงสวนกลับของทางฝรั่งเศสชุดนี้ ดึงหลกไปอีกทีดึงหลกพูดผิดครับเรียบร้อยโลโอ้ยแม่งพูดผิดเฉยเมื่อกี้ 4-1ครับผม ก็จบไปแล้วนะครับไฮไลท์ของ ฟูฝรั่งเศส19ล้านล้านชุดนี้นะครับถือว่าเล่นดีนะครับปาแปงนี่ เอาไปยิงปั่นยิงตัดยิงหรือเอาไปเล่นในกรอบยิงโลนี่แรงมากๆเลยนะครับเล่นดีแต่จะเป็นตัวที่เฉพาะทางครับแล้วแต่คนนะว่าจะเล่นออกมายังไงนะครับโดยรวมผมก็ถือว่าเล่นได้อยู่นะผมไม่ได้แย่นะครับก็เล่นได้แต่ค่อนข้าง หนักตูดไปนิดนึงนะครับถึงแบบส่วนสูงไม่ได้สูงมากนะครับคล่องตัวก็ดีแต่แบบค่อนข้างหนักตูดแบบเวลาพลิกบอลล็อกอะไรเงี้ยมันค่อนข้างช้านะครับแต่เล่นได้ครับไม่ได้แย่เลยผมชอบด้วยนะ ก็มาดู ปีกของเราลิเบอรี่ JNM นี่ meta นะครับ first touch นี่คือพุ่งมากนะแบบตามบอลได้เร็วนะครับผมเสียอย่างเดียวตัวเล็กไปนิดนึงนะครับแต่ไม่ได้แย่นะเล่นได้นะครับไปแบบในจุดอันตรายได้สบายๆเลยนะเลี้ยงบอลคล่องๆนะผมชอบด้วยพวกปีกตัวเล็กๆเลี้ยงบอลคล่องๆนะเอาไปแบบไปเปิดไปตัดยิงก็ได้นะครับ ดีมากๆนะครับคิดมันก็ของดีนะครับ ถ้าอัพเป็นปี CC ได้นี่โหดลั่นๆเลย รออัพ CC นะครับผมเก่งครับเก่งตัดยิงเปิดบอลนี่ world class นะครับของดี ซีดานนี่ GRU ของดีเหมือนกันครับผม ถ้าหากิจบวก8เดี๋ยวมาแล้วได้ GRU น่าจะลั่นๆเลยนะ บวก5นี่ก็ดีนะครับเอาไว้ส่งบอลเลี้ยงบอล คล่องตัวด้วยนะซีดานสูงขนาดนี้แต่เลี้ยงบอลคล่องตัวมากครับส่งบอลก็ส่งตรงนะ ยิงโค้งดีมากนะครับเอาไป เล่นยิงไกลยิง นอกกรอบนี่ของดีนะครับซีดาน ในกรอบนี่ยิงโลแรงมากๆเลยนะครับซีดาน <coughs> แล้วก็มาดูคู่กลางรับของเราก็เป็นโคเน่กับ คาซี่นะครับ CDM ยืนแน่นๆเลยนะ speed ต้นของโคเน่นี่ก็แบบวิ่งพุ่งไปเอาบอลไปตัดบอลได้ดีนะครับก็2ตัวนี้ก็ดักบอลได้ดีทั้งคู่เลยนะครับยืน CDM ก็ค่อนข้างแน่นนะครับส่งบอลก็ดีนะ แบ็ค2ตัวนี้ก็ดีครับ เรนเดกับลิซาลาซูนี่ก็ ค่อนข้างดีนะแต่ ลิซาลาซูนี่ตัวเล็กไปนิดนึงอาจจะเบียดชนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่ก็เล่นได้นะครับไม่ได้แย่อันนี้ก็รออัพเป็นปี24 EP ไม่ก็หาบวก9ถ้าหาได้นะครับ ดูแบนกับบาซิเย่นี่ก็ของดีครับ บาซิเย่นี่เข้าบอลค่อนข้างหนักหน่วงเข้าบอลแบบเข้าบอลดีนะครับ ดูแบนนี่ค่อนข้างช้านะสำหรับผมช้าไปนิดนึงถ้าขึ้นแบบว่า134 135อย่างเงี้ย speed ต้นความเร็วนี่ดีมากๆนะถ้าเป็นเซนเตอร์ ของดีนะ ไม่ได้แย่ครับโดยรวมก็รออัพนะครับรออัพแต่ละตัวขึ้นในอนาคต ก็ไม่มีอะไรนะครับ <coughs> ใครที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม ขอคนละ1ไลค์1แชร์ก่อนปิดคลิปนะเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้ผมนะครับขอคนละ1ไลค์พอนะครับผม โอเค ไม่มีอะไรละเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ